อ่ะทีนี้ในส่วน ในส่วนของแชมพูนะครับอันนี้คือแชมพูที่เราผสมไปแล้วนะครับเราก็จะมาลงตัวน้องแมวเลยครับอันนี้คือที่ให้ใส่ขวดซอสเห็นไหม เวลาลงแชมพูนะครับเราก็ถูไปเลยอย่างนี้นะ ในส่วนของแชมพูนะครับนะเราเอ่อ ทำความสะอาดได้ทุกจุดนะครับทำความสะอาดตรงหัวก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ดูนะตรงหัวแล้วก็เทไปแล้วก็ขยี้ขยี้ให้เกิดฟองนะครับ แชมพูเราอ่อนโยนนะครับนะถ้าฟองเข้าตาน้องแมวก็ไม่ไม่แสบนะครับให้เราอาบแชมพูอย่างน้อยสองรอบเนาะ ให้เราอาบแชมพูอย่างน้อยสองรอบนะครับ เห็นไหมเราก็อาบไปทั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในของส่วนของแชมพูเนาะวิธีการลงแชมพูกับตัวน้องหมาน้องแมวนะครับโอเคต่อไปจะเป็นขั้นตอนของทรีทเมนต์เนาะ โอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนของทรีทเมนต์นะครับทีนี้ในส่วนของทรีทเมนต์เนี่ยก็คือหลังเราอาบแชมพูอย่างน้อยสองรอบแล้วนะครับ ก็ให้เรามาลงทรีทเมนต์นะครับทีนี้อันนี้ก็คือเอ่อทรีทเมนต์ที่เราผสมไปแล้วเนาะ ทีนี้ก่อนเราจะลงทรีทเมนต์ให้เราเอ่อให้ ขนน้องแมวเนี่ยชุ่มน้ำก่อนเนาะ ให้ขนน้องแมวชุ่มน้ำก่อน อ่า แล้วเราก็ลงทรีทเมนต์ลงได้ทั่วตัวเหมือนแชมพูเลยนะครับก็อย่าให้เข้าตาน้องนะครับ อย่าให้เข้าตาเข้าปากอืมถ้าตรงหัวเราไม่มั่นใจเราก็ไม่ต้องลงนะครับอ่าอันนี้ผมจะลงที่หัวให้ดู เราก็ลงแล้วเราก็ถู เอ่อทรีทเมนต์นะครับจะช่วยให้ขจัดคราบเหลืองนะครับ เราก็เกลี่ยทรีทเมนต์ดีๆนะครับอย่าให้ติดสีม่วงนะครับเราเกลี่ยดีๆนะครับก็ถ้าเราลงทรีทเมนต์แล้วเราเอ่อสำหรับน้องแมวนะครับถ้าเราทำไปรู้สึกว่าเอ้ยทำไมขนมันดูหลุดมาเยอะจริงๆห้ามตกใจนะครับอันนี้ใน ในส่วนของคนที่ไม่เคยใช้ทรีทเมนต์นะครับก็คือมันจะเป็นขนผลัดที่เอ่อ ออกมาง่ายเวลาทรีทเมนต์เนี่ยขนมันจะลื่นนะครับพวกขนผลัดมันก็จะออกมาง่ายซึ่งเป็นผลดีกับน้องแมวนะครับไม่ใช่ขนร่วงนะครับ ก็เดี๋ยวหลังหลังจากที่เราเป่าขนพวกขนผลัดนี้ก็จะออกไปหมดเลยแล้วก็จะน้องแมวก็จะดีนะครับก็ช่วยลดอาการคันของขนนะครับ อ่าทรีทเมนต์เราก็เก็บแบบนี้นี่อ่าเดี๋ยวดู นะครับลงให้ชุ่มๆนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับลงให้เกลี่ยทั่วๆนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็คือหลังจากเราเอ่อลงทรีทเมนต์ทั่วตัวแมวแล้วนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้ให้เราเกลี่ยทั่วๆให้เราหมักไว้นะครับสามนาทีนะครับสามถึงห้านาทีอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ก่อนล้างออกนะครับ อย่าลืมว่าก่อนลงทรีทเมนต์ให้ลงแชมพูก่อนนะครับสองรอบหลังจากเราหมักครบสามนาทีแล้วนะครับให้เรามาล้างทรีทเมนต์ออกด้วยน้ำเปล่านะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ให้เรา ล้างทรีทเมนต์บนตัวน้องหมาน้องแมวออกให้หมดเลยนะครับ